สวัสดีครับพ่อแม่ FC สาวน้อยทุกคนและ FC อีหล่าน้อยเนาะครับ บรรยากาศตอนเช้าครับมื้อนี้ ทำหน้าที่คือเก่าครับ เผาขยะครับ เผาแล้วจั่งได้เข้าบ้านครับ เพราะย้านมันนะไหม้เฟืองเพิ่นเนาะครับ ในไฮ่นาเพิ่น เบิ่งบรรยากาศรอบนอกไปก่อนครับ หลังจากเกี่ยวข้าวไปน้ำก็บ่แห้งครับ ว่าสิท่าจับปลาน้ำมันหลายโพด อันนี้ น้ำทันแห้งคักครับ บัดปลาก็ดิ้นอยู่ แต่ว่าต้องมันแห้งกว่านี้ครับ จั่งมาค่อยปืดออกครับ ปืดหาเอา บรรยากาศข้างนอกรอนะครับ รอเผาขยะให้มันไหม้ไปเรื่อยๆก่อน บรรยากาศดีครับเช้านี้ครับ แสงตะเว็นพวมส่องครับ แต่เมื่อเราคงเนี่ยครับ พ่อใหญ่เพิ่นมาเบิ่งงัวครับ เพิ่นพวมเข้าเมือครับ บรรยากาศดีมากเลยเช้านี้ เพื่อสินอนหลับครับพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนเพิ่นเกี่ยวข้าวจนตี 1 ตี 2 เดี๋ยวเผาขยะแล้วผมสิพาไปเบิ่งในบ้านเนาะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับ รั้วสแตนเลสสวยๆครับโอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิได้คือเพิ่นเนาะครับ
น้ำมันไหล
ครับน้ำบ่ไหลครับ
ที่ไหน
ฮะ ผมว่าท่อมันสั้นครับ มันน้ำท่อบ่ถึงน้ำไหม
พอมาถึงน้ำ
ครับ
แต่ว่าเครื่องทำงานอยู่มันบอก
ถ้าเวลาเปิดสังเกตมันสิปุ๊ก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 ออกมาอยู่หั้นนะบัดนี้ก็เงียบไป
น้ำออกข้อหนึ่ง
เออ
โอ้น้ำมาถึงที่ต้องต่อท่อลงนี่
ต้องต่อท่อแล้วผมว่า
แต่ว่าหูว่าท่อมันต่อลึกปานใด
บ่รู้แหล้ว
ต้องถามผู้บนโจกเด้อเดี๋ยวต่ออีกจักสองท่อนกันได้มั้ง
ท่อนเดียวก็ได้มั้งผมว่า
ลองท่อเดียวเนาะ
แม่นเพราะว่าตอนมื้อนั้นเจ้าต่อมันหักแม่นบ่
บ่ได้ต่อบ่ได้หักหลายได้หรอแต่ตอนทำเก่า
ก็นั่นแหละ มันมีเศษที่ตัดออกอยู่หั้นก็
เอาลงอีกหน่อยเนาะ
เอาลงอีกผมว่า
แสดงว่าเดี๋ยวนี้หน่อยมาต่อให้ท่าน
ครับ
ได้ก้าวมีเหลือบ่อยู่นี่
บ่รู้คือกันครับ ต้องย่างเข้าไปถามแม่บ้านเพิ่นเบิ่งครับ
กูสร้างหมาต้นนี้มันหายเนี่ย น้ำอะไรของเขา มันทำงานอยู่เนาะ
ช่างเพิ่นมาเบิ่ง ปั๊มซัมเมอร์นะครับ น้ำบ่ไหลมื้อเช้านี้ครับ ท่ออาจสิ บ่ถึงน้ำหรือว่าจั่งใดก็ยังบ่ทันนั่นครับ ให้เพิ่นเบิ่งสาเหตุก่อนครับ เพราะมันเริ่ม ช่วงนี้น้ำมันเริ่มลดลงเรื่อยๆเนาะครับ เพราะว่า ใกล้จะเข้าหน้าแล้ง เข้าหน้าหนาวหน้าแล้งไปเรื่อยๆนะครับ เพราะมื้อบุญกฐินนั่นก็ ปั๊มซัมเมอร์เสียครับ เสียยกชุดเลยครับ เลยเปลี่ยนใหม่ พอเปลี่ยนใหม่ก็ ใช้มาจนฮอดมื้อนี้แหละครับ แต่ว่าน้ำบ่ไหลบัดนี้ เลยให้ช่างเพิ่นมาเบิ่ง ให้พ่อช่างประสานงาน
ทุกที่ประหยัดหมา คือว่า
ลบ
ก้าวเลยครับ
ท่อบ่ถึงอีหลีครับ ช่างเพิ่น ไปซื้อท่อมาต่ออีกจักท่อน แถวนี้เจาะน้ำลึกอีหลีครับ 30-40 เมตร ผมยอมรับเลย มื้อนั้นดึงท่อขึ้น โห บักยาวเลยครับ แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะ ผมเป็นคน ดึงขึ้นมาแหละครับท่อ ดึงขึ้นมาก็สี่ห้าคน จั่งสิเอาขึ้นได้ครับ น้ำหมดแม่นบ่
มันเฮ็ดงานอยู่
นั่นแหละ
มันขึ้นไหล
แล้วก็เงียบแม่นบ่
สิลองเอาลงสักสองท่อนหนึ่ง
ครับ
เรือไปเลยลงท่อนเดียวบ่ทันดอก ท่อนเดียวบ่ทันแท้
ท่อนเดียวมันยาวแค่
4 เมตร
4 เมตร 4 เมตรเพื่อฮอดหน้าแล้งอีก
แล้วเอา2 เมตร2 เส้นไปเลยหามันลงได้
ก็
ลงบ่ได้ก็ลงแค่เส้นเดียว
เส้นครึ่งแม่นครับ ต้องเบิ่งระยะ แทงเบิ่งซะก่อนว่า มันลงได้ส่ำใดหั้นนะ
เออ ซื้อมาสองเส้นเพื่อไปเลย
ครับครับ ขอบคุณมากครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะสวัสดีครับ